สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำไข่เจียวกุ้งค่ะ ตอนนี้ย่าพรก็ตั้งกระทะอยู่นะคะ แล้วก็เอาไข่ค่ะ ตอกใส่ชามนะคะ วันนี้ย่าพรใช้ไข่ไก่สองใบค่ะ แล้วก็เอาซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมตีค่ะ ตีให้ไข่นะคะผสมกันเยอะๆหน่อย ก็ใส่เอาน้ำมันใส่กระทะก่อนค่ะ ก็เทน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันราดๆไปขอบกระทะค่ะ แล้วก็ตีไข่ค่ะ ตีให้ขึ้นขึ้นฟูนะคะ ให้ส่วนผสมของไข่เข้ากันให้หมด เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้งค่ะ กุ้งที่หั่นเป็นชิ้นๆนี่นะคะ ใส่ลงไปในไข่ค่ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ตีไข่อีกค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันดีๆนะคะ จะได้ขึ้นฟูน้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็เอาไข่ที่เราตีเนี้ยนะคะ ไข่ใส่ลงไปในกระทะ จะเห็นได้ว่าพอนั้นพอเทไข่ลงไปแล้วก็ขึ้นมานะคะ พอน้ำมันก็ร้อน แล้วก็ไข่ก็ตีอย่างดีแล้วค่ะ การทำไข่เจียวนี้ก็ต้องตีเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เขาฟู แล้วก็ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อย แล้วค่อยหมั่นดูค่ะ พอถ้าเกิดใช้ได้แล้วเราถึงจะกลับนะคะ แล้วเราก็กลับค่ะ การทอดไข่เจียวก็ต้องใจเย็นๆนะคะ คอยหมั่นดู แล้วก็ขึ้นกับน้ำมันด้วยค่ะ ก็ต้องใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใส่น้อยจะไม่ขึ้นค่ะ จะไม่ฟู แล้วเราก็ทอดนานๆหน่อย ให้ กรอบๆนะคะ ทั้งสองด้าน ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาขึ้น ตอนนี้เราก็ขึ้นแล้วค่ะ ให้น้ำมันนะคะ เราก็เราทำให้น้ำมันสะเด็ดก่อน ไล่น้ำมันออก ปิดแก๊สได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เอาไข่เจียวของเราใส่จานค่ะ เอาผักชีโรยหน่อยนะคะ โรยข้างหน้า แล้วก็ต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาพริกไทยป่นชุหน่อยนะคะ โรยไปข้างหน้า เราก็จะกินไข่เจียวกุ้งของเราเนี่ยกับซอสพริกนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวกุ้งของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรมากนะคะ สวัสดีค่ะ